เราสแกนต่างคนต่างจ่ายใช่ไหม
ป๊าบยังไม่ครบเหรอ
อันนี้เขาคิวเขามีบัตรคิว
ของพี่เขาหลายคนอยู่ ใช่ เวลาคนเยอะหนูว้าวุ่น
เราไม่ โอ้ยแกก็ได้ จะบอกเฮ้ยจะให้อะไรไหลอะ
เมนูพิเศษค่ะ
อ๋อ นี่คือนมข้าวโพดนะ
ใช่
เราต้องซื้อไปลอง
เป็นเมนูพิเศษเป็นอีกอีกอย่างหนึ่งที่เป็น signature
อ่า
จะมีเผือกข้าวโพดมะพร้าว
โอ้โห
หืมน่ากินจัง
เผือกก็น่ากิน
คะ
แบบขวดยังมีไหมคะ
ยังมีค่ะ มีค่ะ
เดี๋ยวซื้อกลับบ้าน นมข้าวโพดก็มีเผือกก็มี
มีใส่เราด้วย มะพร้าวก็มี มีครบทุกอย่างเลย
อ้าวแบบพร้อมสแกนจะไปถ่ายรูปเขาที่ว่าพร้อมสแกนที่วนมันสแกนได้นะคุณเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนนะ
ที่สแกนเขาอยู่ไหน
สแกนอยู่ข้างๆจ้ะพี่
ฮะ
พอเหรอล่ะ เท่าไหร่นะ อันนี้เท่าไหร่นะคะชา
ชาไทยชีสเฉย
จะโอนให้ไม่พอไม่ถึงหรอก
สามสิบห้าจ้ะ ของใครอะแต่ถ้าชา
โอ้โหแกก็ได้
ถ้าแก้วนี้ไม่พอดีแล้ว
เปล่าของพี่เอาอันนี้จะเอาแก้วที่ใส่สตรอเบอรี่จะเป็นสี่สิบห้าบาท ชาเขียวของพี่จ้า ของพี่ชาไทย นี่จ้า ขอบคุณค่ะ อ่าเอาแก้วนี้ของพี่แล้ว
อุ้ยยังโอนไม่สำเร็จรับไม่ได้
ได้ปะ กินก่อนห้า
คุณดำรงเอาอะไร
แต่ครูดำรงเอาหรือยัง
ตั้งทอนจ้ะ
อ๋อของกูสั่งแล้วอะไออะไรนะอะไรอะชีส
ขอบคุณค่ะ
อันนี้สี่ห้านะคะ
ชีสอะไร ข้าวโพดอะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อ คุณนี่ของคุณครูนี่ไงข้าวโพดชีส
ลองคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ราดน้ำสตรอเบอรี่ที่ชีสหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
อะไรของเธอเนี่ย
กินไปจะหมดแล้ว
อยากชิมกับเขา โอ้ยระวังเยิ้มนะพี่
แกไหน
อ่า
อันนี้ 45 กับ 35 ค่ะ
แกไม่ใช่แล้ว
ยังไม่ใช่